สวัสดีค่ะ จากครัวสมพรนะคะ มาค่ะ มาเข้าครัวกันนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูยำ นี่เลยจ้า ยำวุ้นเส้นกับหมูยอนะคะ นี่เลย หมูยอนะคะ ก็นำไปลวกน้ำก่อนนะคะ ลวกไม่ต้องนานนะคะ พร้อมด้วยวุ้นเส้นนะคะ สมพรก็นำมาแช่น้ำก่อน แล้วก็นำไปลวกน้ำร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ ลวกแบบพอสุก ลวกนานเส้นจะเละนะคะ ก็จะมีหอมแดง มะเขือเทศ อันนี้ก็จะเป็นพริกแดงหั่นซอย พร้อมด้วยต้นหอมกับผักชีนะคะ นี่เลยจ้า เครื่องพร้อมแล้ว เราก็ไปยำกันเลย นี่นะคะ ก็ยำในกะละมังใบนี้นะคะ เราก็มาปรุงน้ำยำกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ใส่น้ำปลาจ้า ประมาณ 3 ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใช้ได้นะคะ ตามด้วยมะนาวนะคะ อันนี้เป็นมะนาวสดๆเลยจ้า บีบลงไปเลยนะจ๊ะ ความเปรี้ยว ความหวาน ความเค็ม ก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ วันนี้ใช้มะนาวสดนะคะ มะนาวที่คั้นไว้ไม่ได้ใช้นะคะ วันนี้เยอะมากๆ ช่วงนี้มะนาว นี่จ้า แล้วก็ใส่พริกแดงนะคะ ที่เราซอยไว้นะคะ ความเผ็ดก็เพิ่มได้นะคะ ใครชอบแบบเผ็ดเยอะๆนะคะ ใครชอบเผ็ดน้อยเราก็ใส่น้อยนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลย ใส่หมูยอลงไปก่อนนะคะ หมูยอแล้วก็ตามด้วยหัวหอมกับมะเขือเทศนะคะ นี่จ้า คนให้เข้ากันนะคะ เมนูยำแซ่บๆจ้าวันนี้ ยำวุ้นเส้น แล้วก็หมูยอนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้า วุ้นเส้นนี้ค่ะ สมพรก็นำไปลวกน้ำนะคะ ลวกน้ำแล้วก็นำมาแช่น้ำเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมนูยำนะคะ กินได้อร่อยนะคะ แซ่บๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆนะคะ กินแล้วไม่อ้วนด้วย เมนูนี้สามารถกินได้บ่อยๆนะคะ นี่เลย น้ำฉ่ำๆ เผ็ดๆ แซ่บๆนะคะ วันนี้ใครชอบเมนูยำนะคะ ก็ลองนำหมูยอนะคะ มายำ จะยำแบบไม่ใส่วุ้นเส้นก็ได้นะคะ แต่วันนี้สมพรใช้วุ้นเส้นแค่ห่อเดียวนะคะ นี่เลยจ้า แซ่บๆ อร่อยๆนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลย นี่นะคะ รสชาติก็เพิ่มได้เติมได้นะคะ นี่จ้าง่ายมากเลยถ้าเรามีเครื่องครบนะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้าเมนู ยำหมูยอวุ้นเส้นเผ็ดๆแซ่บๆจ้าใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะเมนูหน้านะคะจะมีเมนูอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพบกันใหม่ในเมนูต่อไปจ้า